ผมว่ามันไม่ได้แบบผอมไปไม่ได้อ้วนไป
ใช่มันไม่ดูแบบมันไม่ดูแบบเละไป
อืมใช่
โอ้แค่นั้นไม่
บางคนผอมไปผู้หญิงก็ไม่ชอบ
แค่นั้นไม่เจ็บ แรงอีกแรงอีกแรงอีก
ไม่ชอบหลายคนแล้ว
เฮ้ยแพ้หน่อย
อืม
แรงหน่อยดิ
อืม
ว่า
อืม
เอ้ย
อืม
แรงอีกดิ
อ่า อ่า
อืม
อืม
แรงอีกดิโอ้ เบา
อืม
อืม
โอ้เบาเบาแรงอีกดิโอ้
เอ้ยตาย
เออเอออย่าไปยอมต้นน้ำมันเล่นแรงไอ้พีมันเล่นแรงต้นน้ำเอาให้แรงเอาให้หนัก
เออ เออเออ
ท้องไว้
ไอ้นี่ไอ้นี่ซิซัสแรงซิซัสซิซิซัสซิซัส
ท้องไว้เก่งท้องไว้ ท้องไว้
อะไรซิซัสวะ
ท้องไว้
แดกมาม่าเหรอ
เก่งท้องไว้ เก่งท้องไว้
เอาให้หนักดิเอาเอามันให้หนัก
เก่งท้องไว้เอามือออกเอามือออก เอามือออก
เอาให้หนักดิ เอา
โอ้
อ๋อ
มันมันมันเจ็บเลยอ่ะพี่
ต่อยหน้ามันไม่เจ็บเลย มันมันมันหมัดเปล่าด้วยไง
แรงได้
อย่าไปเกรงใจซิกแพคมันดิเอาให้หนัก
เชียร์เชียร์เขาถอด
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอเปียไอเปียมันไม่กล้าต่อยอ่ะ
เอาเอาคนหนึ่งยอมเอาเอาเอาคนหนึ่งยอมเอาคนหนึ่งยอมไปเลยเอาเลยเอาเลยเออ
คือมันเจ็บไหมไม่เป็นไร
ไม่ไหวบอกไม่ไหวยอมไม่ไม่ไหวยอม
เออ เป็นของกูกู
ไอ้ดิกชนะแน่เลยว่ะ
ขยับตรง
แกออมแรงให้ผมครับ
พอยัง อย่าพักอย่าพักไม่พักไม่พัก
วันไหนเจอพวกหนักไว้ก็หนักหน่อย
อ้าย ไอ้คู่นี้แม่ง
แรง แรง
อืม หมดยังพอยัง
ได้อีก
อูได้อีก
กดได้เรื่อยๆเลยคู่นี้ แล้วป้อมหมัด
ได้อีกไอ้นุ่น
ใช่
ตตัวแดงแจ๋แล้วน่ะ ได้ยังพอยังมันยังเอาเหรอ
ได้อยู่นะ
ใช่
ได้เรื่อย
ทำไมไม่เปิด
พุงแมวไม่ชอบ
ใช่
ไม่ได้ลองพี่ต้นน้ำไง
จริงหนักกว่า
ต้นน้ำต้องอ่านให้มันหนักๆมันใส่เสื้อมันใส่เสื้อมันไม่เจ็บ
อุ้ยหมัดพี่เจ็บมากเลยมั้งเนี่ย
โอ้ย มันไม่หยุดเว้ย
โทษครับผมเดินอะไรไปเลย
ได้แล้วมั้ง
แล้วมวยไทยเขาปวด
โอเคได้แล้ว เป็นไงบ้างหมัดหมัดของไอ้
คนละ texture
หนักครับ
มึงลกไข่กูเมื่อกี้
เอาอีกไหม เอา เอาไอ้คู่นี้เอาอีกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้คู่นี้ยังไม่จบเว้ย
เอาเขาจบกันหรือยัง
เขาจบกันแล้ว
อืม
ขอเพิ่ม
ได้ยันเช้าอ่ะ
เออ เฮ้ยเจ๊
เอา
โอ้ได้เช้าโอ้
แค่เช้าเออ
โอ้คือแปลว่าอะไรแปลว่าหมัดต้นน้ำเบาไง
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมัดหมัดบ้าอะไรเพื่อนต่อยยันเช้าอะต้นน้ำ
ขอโทษได้ไหมล่ะเออเออ
หนักๆนี่ต้นน้ำ
อืมเออโอ้ย ไม่สามแล้วเราถึงมือปีเตอร์แล้วเออ
เออ เออ
เออ ตอนปวดสัมผัสไม่แย่จริง อืม จอเกาะจริงนี่
ไม่มันทุ่มเต็มแรงมันทุ่มเต็มแรงเลยเมื่อกี้
อืม
มัน
อืม
แต่มันทุ่มเต็มเลยเมื่อกี้
อืม
ไม่น่าบอกได้เมื่อกี้
อืมเออ
ไป
ไป ไป
เอ้า
ไป
ไม่ออกเลย
จบไม่ได้วันนี้เนี่ยฮะไอ้คู่นี้เนี่ย
เออเออเออ
เออ
เอออุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ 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 เออ
เอ้ยเราก็หมุนไปก่อนเราก็หมุนไปก่อนพี่อย่าพี่ เราก็หมุนไปก่อน ก่อนยังไม่ออกไปพี่ เออ
ก็ไม่ออกอ่ะ
กล้องไม่ออกอ่ะ
จะร่วงไอ้เนี่ย
กล้องไม่ออกอ่ะ
แรงอีกแรงอีกยอมได้แล้ว ยอมได้แล้ว คนนึงอ่ะใครก็ได้ ยอมสักคนนึง
ยอมแล้ว
<laughs>
แล้วเนี่ย โอ้โห